สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในมื้อนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินได้ข่าวนะครับว่า มีพระอาจารย์รูปหนึ่งนะครับได้ ให้ตัวเลขนะครับ บ่แม่นให้ตัวเลขนะครับได้เฮ็ดตัวเลขสูตรนี่ มาแต่โดนแล้วนะครับแล้วก็ ตัวเลขนี่มักสิเข้าตลอดนะครับถืกมาตลอดนะครับซึ่งตัวเลขของพระอาจารย์นี่ ให้งวดละ หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับก็คือให้ ตัวเดียวนะครับตัวเดียวคือหางเดียวนะครับแต่เลข3ตัวจะบ่มีนะครับแต่จะเข้าทุกงวดนะครับ ประมาณ10 20งวดจะผิดอยู่ประมาณงวดหนึ่งนะครับแอดมินได้ข่าวก็เลยเฝ้ามาติดตามให้เลยนะครับเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนี่บ่เคยฮู้มาก่อนนะครับเพราะแต่ฮู้ข่าวแล้วก็เฝ้ามาเลยนะครับก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับว่าตัวเลขในงวดวันที่1ธันวาคม2564นี้นะครับก็ขอตั้งชื่อเพิ่นว่า พระอาจารย์สุ ศรีสะเกษนะครับเพราะว่าเราเป็นคนศรีสะเกษนะครับพระอาจารย์นี่เป็นคนศรีสะเกษแอดมินฮู้ข่าวก็มาติดตามให้ด่วนเลยนะครับเพราะว่าแต่กี้นี่โอ้เสียดายนะครับเนาะบ่ได้มาตามเนาะเดี๋ยวเฮาไป กราบนมัสการแล้วก็ ขอตัวเลขขอโชคขอลาภกับพระอาจารย์เบิ่งว่า ในงวด วันที่1นี่แบ่งปันครั้งแรกนะครับออกสื่อครั้งแรกนะครับออกสื่อครั้งแรกว่าพระอาจารย์จะให้ตัวเลขตัวใดจังใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันไปกันเลยครับ ครับก็มาฮอดแล้วนะครับพระอาจารย์เราอยู่ศาลาเนาะครับอยู่ นั่งอยู่ศาลาก็ มาฮอดยามค่ำๆเติบนะครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร มาจั่งใดมาจั่งใดน้อ
อ๋อได้ข่าวว่า อาจารย์เฮ็ดมีเลขสูตร เลขสูตรเนาะครับเนาะ ว่า
แม่น
ได้ข่าวว่าอาจารย์ ให้ถืกหลายงวดแต่ว่ายังบ่เคยออกอัน YouTube บ่เคยออกสื่อบ่เคย ได้บอกญาติโยมเนาะ
ยัง
ครับบัดนี้อยากมาขอเนาะครับอยากขอให้อาจารย์ โปรดภัยให้ญาติโยมนะครับ <laughs> ได้บ่ครับ
ได้บ่หวงดอกบ่หวงดอก
ครับ
บ่หวง
เลขสูตรของอาจารย์นี่เฮ็ดมาแต่โดนยังครับ
โอ้ ศึกษามาเรื่อยๆโยมศึกษามาเรื่อยๆ เพราะเป็นคนที่มัก บวกลบคูณหารน่ะนะมักวิชาคณิตศาสตร์ <laughs> ก็เอามาใช้
ครับ
เอาเบิ่ง
สูตรนี่อาจารย์เฮ็ดมาตั้งแต่
2 ปี 3 ปีแล้วล่ะ
โอ้ 2 ปี
2 ปี 3 ปีแล้วล่ะ3 ปีแล้ว แต่ว่าเราบ่ทันไปเปิดเผย
ครับ
บ่ทันไปเปิดเผย
ตัวเลขเห็นผู้เพิ่นถืกงวดบางหันเพิ่นบอกว่าตัวเลขอาจารย์บ่ได้หลายตัวนะครับ อันสิขอเบิ่งสูตรเบิ่งสถิติเก่าๆที่อาจารย์เคยเฮ็ดไว้นี่มีบ่ครับ อัน
สถิติเก่าบ่
สถิติเก่าครับเอา
ตำราเอิ้นเป็นตำราซะ
โอ้ครับผม
ตำราของอาจารย์มันก็สิเป็นแนวนี้
โอ้อาจารย์เฮ็ดมาโอ้พี่น้องหลายงวดตัวนี้
นี่ อันนี้คือสูตรที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้แบบที่สอง
โอ้ผมบ่เข้าใจนำดอกเด้อนี่
อัน นี้ขีดถูกสองถูกนี่คือถูกทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ทั้งบนทั้งล่างสองถูก
อันนี้ผิดบ่เข้า
โอ้งวดนี้บ่เข้า
อันนี้ถูกขาเดียว
ครับ
อันนี้ถูกทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่าง
มันถูกเกือบทุกงวดตัวเนี่ย
แม่น
อาจารย์ถูกหมดเลยตัวนี้
แม่น
อันนี้ตั้งแต่ปีใด
ตั้งแต่ปี 6 63 61 61 6 62 62เริ่ม
โอ้ ครับ 6 62
62เริ่ม
โอ้ปี
แล้วก็มา63แล้วก็มา 64
โอ้ ส่วนมากโอ้ถูกหลายครับอาจารย์
แม่น
โอ้บ่
ทั้งนี้ก็คือกันทั้งนี้มันสิเป็นอีกวิธีหนึ่งเด้
โอ้อันนี้ก็ถูกกันเท่านี้ครับ
วิธีหนึ่ง
อันนี้มาขีดถูก
อันนี้ขีดถูกสองเนี่ยก็คือถูกทั้งบนทั้งล่างคือกัน
ครับ
แต่ว่ามันคนละสไตล์เด้มันคนละแบบวิธีคิดบ่คือกัน
มัน อันนี้มันเป็นสองสูตรบ่อาจารย์
แม่น
หน้านี่เป็นสูตรหนึ่งมันบ่
แม่น
หน้านี่เป็นอีกสูตรหนึ่ง
แม่นคนละอย่าง
มันสิจะออกตัวรองสุดท้ายนี่
ล็อกหน้าอยู่เลขร่องสุดท้าย
จัง เดี๋ยวเบิ่งตัวอย่างงวดนี้เนาะหนึ่งนี่อยู่รองสุดท้ายนี่ตัวสุดท้ายคือสองบัดนี้มันสิมาเข้ากันกับตัวสุดท้ายของฝั่งทางนี้แม่นบ่อาจารย์เนี่ยสังเกตเบิ่งมันสิแม่นจังซี่ตัวนี้6 1เนี่ยมันออกก็ต้องกลับนำเนาะอาจารย์เนาะ
กลับไว้นำก็ดี
ครับกลับไว้นำจังงวดนี้อาจารย์ว่า74นี่มันก็ต้อง47นำเนาะ
บ่อาจารย์ฟันให้47บ่แม่น 74 47
เอา47ตัวเดียวเลยบ่ครับแต่ว่าก็กลับในเด้อพี่น้อง FC เอ้ยบ่แม่นว่า
ค่อนข้างมั่นใจเด้นี่เพราะ
แต่ว่าเที่ยวนี้
ว่าย้อนหลังไปอีกย้อนหลังไปอีกคือตำแหน่งสุดท้ายตัวนี้
มัน ครับ
เลขหนึ่งเห็นบ่
ครับ
เขางวดนี้รุดตำแหน่งสุดท้ายเด้7เข้า7เข้า9เข้าตำแหน่งสุดท้ายนี่ค่อนข้างที่ชัวร์แต่ว่าสามงวดหลังมานี่เป๊ะเลย
ครับ
ถูกที่ถูกเวลา
งว ดนี้อาจารย์นี่มั่นใจว่า47
47แน่นอน
บ่ต้องกลับ
กลับน้อยๆแหล้ว
<laughs> กลับน้อย
<laughs> คัน ตามสถิติเฮาสิไปกลับเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> แต่ว่าก็เล่นบนล่างไว้นำเด้อล่ะ
ๆครับ โอ้บนล่างไว้นำเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าให้เน้น47หนักกว่า74
อาจารย์ ถ้าแม่น
ตัวนี้ก็เอาไว้เบิ่ง
อาจารย์บ่ว่าขยายเนาะอาจารย์ว่าสะเอา
เอาสะ
ถ้าสะออกเป็นตัวนี้เลยติครับนี่
แม่นนี่ล่ะในนี่
ของงวดนี้ ครับในนี่ก็ซั่น
ก็เอาไปให้ญาติโยมเพิ่น เอาไปให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งก็ได้
ครับ ก็ซั่น โอ้ อาจารย์ให้เขียนให้นะครับ อ่ะ เอากระดาษมา ตัวหนังสืออันนี้มันน้อยครับ เดี๋ยว อันนี้
มา มา มา
อันนี้เดี๋ยวเอฟซีแฟนช่องอาจสิบ่ทันได้ฮู้จักพระอาจารย์เนาะครับ เพราะว่าพระอาจารย์ยังบ่เคยออกคลิปใดมาก่อนนะครับ แอดมินเพิ่งจะฮู้ข่าวนะครับ ก็เลยมาตาม อาจารย์เอาตัวใหญ่ๆ ตัวเดียว 74 โอ้ 47 ตัวหนังสืองามพร้อม งวดวันที่ อาจารย์เขียนวันที่ให้นำแน่ครับ 1 ตค 64 อาจารย์เขียนม้วนซะให้นำแน่เป็นหยัง ตัวน้อยๆ ก็ได้ครับ เอา ครับ เพื่อเพิ่นสิได้ไปเบิ่ง แต่หมู่ท่านี่อาจารย์มาถืกแน่นอนแม่นบ่ครับ นี่ แต่ว่าอาจารย์ให้ตัวเดียว <laughs> โอ้ เลขอย่างงามเลยครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอาจารย์มีสูตรเลขเนาะ คันฮู้มาถ่ายแต่โดนแล้ว อาจารย์สุเนาะ ใส่ชื่อว่าอาจารย์สุ ศรีสะเกษแล้วกันเนาะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์ลบอยู่เป็นคนศรีสะเกษเนาะครับ
แม่น
สะออกมาได้ โอ้ นี่ถ้าสะมันก็หลายจังหวะละเนาะอาจารย์เนาะ อันนี้อาจารย์เขียนให้เบิ่งซื่อๆ เด้อครับเด้อ แต่ว่าอาจารย์ให้ตัวเดียวเท่านั้น แม่นบ่อาจารย์
แม่น
ตัวเดียวเท่านั้น บนล่าง
ตัวอื่นบ่ชายตามองเลย
ตัวอื่น <laughs> โอ้ อาจารย์บอกว่าบ่ชายตามอง แต่ว่ามันมีอยู่ในสูตร ถ้าซื้อเบิดนี่ถืกแน่นอน เราว่า
ถืกแน่นอน
แต่ว่าเราว่าตัวนี้มันสิถืก เพราะว่าจับตามอันนี้เนาะอาจารย์ จับตามที่ว่าสูตรมันนี่
จับตามตำแหน่ง ตาม
จับตามตำแหน่ง คือมันสิออกตัวรองสุดท้ายนะครับ จั่งงวดนี้รองสุดท้ายคือ 7 นะครับ ตัวสุดท้ายคือ 8 บัดนี้มาแถวนี้ ตัวสุดท้ายคือ 4
แม่น
นี่มันตามสถิติมันสิออกจังซี่เนาะครับ อาจารย์ก็เลยมั่นใจว่างวดนี้ ถ้าเอาสะทั้งเบิดมันก็หลายเนาะครับอาจารย์
แม่น
อาจารย์เลยบอกว่าเนี่ยมันต้องออกแบบนี้อีก เพราะว่า
เอาแค่นี้ละ
ครับ ตามสูตรมันต้องออกแบบนี้
เน้นๆ ไปเลย
ครับ 47 อีกต่างหากนะครับ 47 แต่ว่าพี่น้องก็กลับนำนั้น เอาหมุน ขอหมุนเบิ่งทางนี้คักๆ ก่อนอาจารย์ โอ้ โชคดีแท้ครับ ได้ฮู้จักอาจารย์เนาะ อาจารย์สุ ศรีสะเกษเด้อครับเด้อ จำไว้ให้ดีนะครับ พี่น้องที่ติดตามเรื่องราวของตัวเลขนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายทำแล้วก็เฮ็ดเป็นคลิปแบ่งปันให้กับญาติโยมเนาะ
ญาติโยมก็อย่าสิไปอัน เอฟซีก็อย่าสิไปอันขัดแย้งกันว่า เอ้า มัน ตัวนี้อาจารย์คือให้ 74 ตัวนี้คือตัวนี้มันบ่ได้ปักหลัก
อ๋อ บ่ได้ปักหลัก
แต่ว่าที่เฮาจำกัดจำเกณฑ์เป๊ะเลยคือ 47
47 ตัวเดียวเท่านั้น
แม่น
แต่ว่าอาจารย์บ่ได้เน้นว่าบนล่างกันบ่ครับ คือบนล่างเลย
เน้น 47 เน้นล่าง
เน้นล่าง
เพราะว่า อ้าว ให้เลขดับเด้อ
ครับ
ดับบนเด้ง ดับบนอย่างเดียวเด้
ครับ เดี๋ยวอาจารย์เขียนใบไม้ก็ได้ครับ ใบนี้เอาไว้ก่อน เอาอันนี้เลขดับ
ให้ตัวเดียว
ครับ เอาสีแดง เลขดับ เลขดับสีแดงนะครับ
พวกบุญกฐินนี่เนาะ
จ้า
สี่ ดับ แม่น ดับ หมายถึงยังไงเนี่ยอาจารย์
บ่มา
บ่มา
แน่นอน บ่มา
เลขดับบน โอ้ ดับบนเนาะ
เพราะฉะนี้ตัวนี้เฮาก็เน้นล่าง
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยเน้นล่างเลย
แม่น
ครับ เดี๋ยวนี้ครับ ขออนุญาต
แคบลงบ่บาดนี้
โอ้ บาดนี้ เอา ตัวเดียว เม็ดเดียว ไม่เหลียวหลัง โอ้ โชคดีล่ะพี่น้อง เป็นเลขสูตรเนาะครับอาจารย์
นี่นะ
เลขสูตรบ่แม่นเลขฝัน บ่แม่นเลขจุดธูป บ่แม่นอีหยังเนาะ เป็นเลขสูตร เป็นเลขสูตรคำนวณ แล้วก็สูตรนี่ถืก นี่ครับ ตามสถิตินี่ที่อาจารย์เขียนไว้เนาะ อาจสิบ่ค่อยชัดปานใด มันเป็นปากกาเนาะ ถ้าขีดสองอันนี่หมายถึงว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง ถ้าขีดผิดจังซี่หมายถึงว่างวดนั้นบ่ถืก งวดนั้นผิดเนาะอาจารย์
แม่น ผิด
แต่เบิ่งแล้วนี่ ผิดมีอยู่อันเดียวนี่แถวนี่ มันจักงวดนี่อาจารย์ บ่แม่น 10 กว่างวด
นับว่าที่
ผิดอยู่สองงวดครับ เห็นผิดอยู่สองงวดแค่นั้น ผิดอยู่สองงวดนี่เด้อ นี่ครับ นี่ผิด อันนี้ผิด นอกนั้นนี่เรียงลงมานี่ครับ แต่ละงวดนี่ ถูกบนล่าง อันนี้มาผิด อันนี้มาถูก อันนี้บนล่าง บนล่าง อันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูก บนล่างอีก โอ้ โอ้ เชื่อถือได้พี่น้อง สูตรนี่หัวแต่เคยเห็น แล้วก็ช่วงหลังๆมานี่ก็ถูกตลอดเนี่ยครับ แต่ยังบ่เคยมาถ่ายทำจักเทื่อนะครับ บ่เคยฮู้ว่าอาจารย์มีสูตรเนาะ อาจารย์นี่อยู่ศรีสะเกษนะครับ ก็จำ
บ่ทันต้อง ง่ายๆ บอกวัดดอก
ครับ วัดบ่บอกเนาะ <laughs> เอาครับ อาจารย์
อย่าไปซื้อหลายโตหลาย ซื้อตัวเดียวก็พอ
นี่แหละ เราให้เท่านี้เนาะ 47 เนาะ อาจารย์เนาะ
47 ตัวเดียว
47 47นะครับ 47 ตัว
คันไผมักบนคันไผตัดใจบนบ่ได้ก็บ่เบาเด้อบนบอกไว้ก่อนนี่
โอ้ โอ้4ดับ 4ดับบน
ทุกหลักเลย
ครับ อาจารย์สุศรีสะเกษนะครับเอาเบิ่งคักๆอีกเทื่อนึงเราก็มั่นใจเนาะเพราะว่าเราเบิ่งจากตัวนี้เนาะ นี่เบิ่งจากตัวนี้ มันก็ทุกงวดมันก็ออกมาจังซี่นะครับ หน่อยที่มันสิไปสลับบ่มีแทบสิบ่มีเลย ส่วนมากสิเป็น อยู่นี่เป็นตัวท้ายสุดอยู่นี่สิเป็นตัวรองสุดท้ายเนาะอาจารย์
แม่น
ตามสูตรเราก็เลยมั่นใจตัวนี้นะครับ47แล้วก็ เน้นล่างเพราะว่า4ดับ
บน
4ดับบน ครับ โอ้มื้อนี้ได้หลายแล้วอาจารย์
ตัวเดียวท่อนละ
สูตรครับเอาตัวเดียวเลยเอา
ตึงๆไปเลย
ออกครั้งแรกนะครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปเด้อครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็ ผ่านเนาะครับเนาะทางช่องกับทาง พระอาจารย์ก็เป็นเพียง แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางให้นะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับอ่ะบ่ต้องไปเบิ่งหยังหลายครับเบิ่งตัวนี้ตัวเดียว47ตัวเดียวโคโลวันที่1ธันวาคม2564นะครับ
อุดหนุนรัฐบาลอุดหนุนรัฐบาล
สนับสนุนรัฐบาลเนาะอาจารย์เนาะ
สนับสนุนรัฐบาล ซื้อลอตเตอรี่ไว้โลดลอตเตอรี่ออกมานะ47
ครับหาเพิ่นสิหาซื้อได้บ่ล่ะอาจารย์หาคลิปออกไปนี่ ตัวนี้มันสิขึ้นราคาอีกเด้นี่
ได้ข่าวอยู่ได้ข่าวอยู่
<laughs> มันสิไปตรงเลขดังของผู้ใดผู้หนึ่งอีกอะแฮงแต่สิ
เพราะว่าหยังติ มันมาเข้ากระแสกับอันนี้นำ
โอ้
แอดมินมันมาเข้ากระแสกับเลขมันมาไล่มาตั้งแต่71 72 73แล้วมันข้าม74งวดมันมัน75แม่นบ่
ครับ
75 57บ่แน่
ครับ มันเป็นกระแสตัวนี้เนาะ
เข้าข่ายเลยล่ะไป กระแส7พร้อม
ครับ
อันนี้บ่ได้ไหลตามกระแสเด้อว่าตามสูตรอย่างเดียวเด้ออาจารย์นี่
ว่าตามสูตรอย่างเดียวอาจารย์ว่าตามสูตรอย่างเดียวเป็นครั้งแรกเนาะก็ดีอยู่อาจารย์ก็โปรดภัยให้ญาติโยมเนาะครับเนาะ ให้ผู้เพิ่น อยากเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคก็ให้เพิ่นเอาไปนะครับ
ตัวเดียวท่อนละ FC ต้องไปเอาหลายดอกญาติโยม
ตัวเดียว โอ้ อาจารย์เรามั่นใจเนาะครับเนาะ ตัวเดียวเท่านั้น เม็ดเดียวไม่เดียวหลังคือว่าตัวนี้
ล่างพร้อม
ครับล้างพร้อมอีกต่างหาก <laughs> บ่ต้องกลับแล้วว่ะ
เออว่าต้องกลับ
โอ้ แน่นอนอีหลีครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแต่ยังไงก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงนะครับ 100% นะครับทาง อาจารย์สุเองนะครับก็เป็นแนวทางให้นะครับทางแอดมินเองก็เป็น ผู้นำเสนอให้กับ FC แฟนช่องได้รับชมนะครับก็ ขอบคุณพระอาจารย์นะครับ ขอบคุณพระอาจารย์ที่ให้แนวทางในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับ นมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร อ้าว ร่ำรวย ร่ำรวยสู่คนไป เรียบร้อย
สาธุ สาธุ สาธุ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ตะขอช้างมงคลนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผม อยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผม นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์ที่แจ้งให้นะครับผม ตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับ ถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผม อยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผม เอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับ ติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผม หนุนดวงนะครับ ถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผม อยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผม แอดมินก็แนะนำเลยนะครับ ตะขอช้างมงคลบูชา 399 บาทนะครับผม เพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผม ตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผม นะครับ ตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ